ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะกำลังขุดมันอยู่นะคะก็ไม่พลาดที่จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการขุดมันด้วยจอบนะคะ วิธีการขุดมันด้วยจอบปี 2566 ในเดือน ปลายเดือนกรกฎานะคะวันที่ 30 เดือนกรกฎาคม 2566 นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะได้ทำแบบนี้ไว้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะเพราะว่า ตอนทำเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวจะเริ่มทำให้ดูใหม่เนาะ ตอนนี้กล้องจะจับให้เห็นได้เฉพาะที่ส่วน เท้านะคะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มด้วยการเอาจอบนะคะ ขุด นะ ขุดดินออกข้างๆต้นมันนะคะ ข้างๆร่องนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำแบบที่ทำให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะเอาจอบ ขุดดินออกนะคะข้างเดียวก็พอนะคะ ขุดด้านข้างนะคะ เน้นข้างที่ถนัดนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทำการดึงโคนมันขึ้นค่ะ มันไม่ขึ้นนะคะ ถ้าดึงไม่ขึ้นแสดงว่าหัวมันใหญ่นะคะ หัวมันอาจจะเยอะนะคะ ถ้าดึงไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ดึงขึ้นนะคะ เห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆคะ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะ ค่ะก็ ที่เห็นเอาจอบขุดดูอีกรอบหนึ่งก็ขุดดูเพื่อความมั่นใจว่ามันยังมีหัวมันหลงเหลืออยู่ไหมนะ ทำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนค่ะเห็นไหมเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ฝนก็จะตก ฟ้าร้องฝนจะตกนะคะ อ๋อหน้ากล้องนี่ไหน เนี่ยค่ะ ใช้เวลากี่นาทีเมื่อกี้3 นาทีนะคะ2 4 6 8ขุดได้8ต้นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้จะได้เห็นชัดๆนะคะ เนาะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาซะด้วยมันก็จะไม่ชัดเท่าไหร่หรอก เอาล่ะขอเวลาแป๊บหนึ่งเด้อเพื่อนค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ อาจจะเห็นเฉพาะส่วนล่างนะคะเพราะว่าตั้งใจจะขุดให้ดูนะคะเริ่มจากการ เอาจอบเนี่ย ขุดดินออกด้านนี้ด้านเดียวนะแค่ด้านเดียวพอนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ น้ำออก เห็นไหมคะเพื่อนค่ะเห็นไหม เอาล่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ อันนี้ไม่ออก แสดงว่าต้องขุดเพิ่ม นะคะ มันไม่มี หัวเลย ออกหัวอีก เป็นไงคะเพื่อนๆคะ ที่ให้ขุดข้างเดียวนะ ขุดข้างเดียวก่อนเพราะว่า ถ้าหัวมันไม่ใหญ่เนาะประมาณนี้เนี่ย ประมาณนี้แหละ แล้วก็ร่องไม่ใหญ่ ร่องประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยร่องนะคะ เนี่ยเลยค่ะประมาณฟุตหนึ่ง นะคะฟุตหนึ่ง ร่องไม่สูงไม่ใหญ่ไม่ลึกนะคะขุดด้านเดียวก็ดึงได้แล้วนะคะเนี่ย ถ้าหากว่ามันดึงไม่ออกถึงได้ขุดทั้งสองด้านนะคะ อันนี้คือการขุด มันสำปะหลัง ด้วยมือนะคะใช้จอบนะคะ ค่ะส่วนใช้เสียมอันนี้ดิฉัน ยังไม่ได้ทำเนาะปีนี้ยังไม่ได้ทำเพราะว่าปีที่แล้วใช้จอบแล้วรู้สึกว่าคล่องดีนะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยมาทำให้หัว ที่ได้มาเนี่ยมันไม่ถูกเฉาะนะคะเนี่ยสวยนะคะ เนี่ย ถ้าดินแข็งแน่นอนค่ะต้องขุดสองด้านอันนี้ดินไม่แข็งนะคะ แต่ถ้าเราไม่ขุดเลยเราดึงไม่ขึ้นค่ะ ยังไงก็ดึงไม่ขึ้นค่ะ ถ้าใครดึงขึ้นก็ ถือว่าดีนะคะ แต่สำหรับผู้หญิงแล้วนะคะค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะใช้เวลาพอสมควรแล้วนะคะการขุดมันพ.ศ. 2566 นะคะ ขุดด้วยมืออีกแล้วนะคะเป็นการลดต้นทุนที่แบบไม่ต้องรีบไม่เร่งรีบเลยนะคะ เช้ากรีดยางนะคะสายๆขุดมันนะคะ ช่วงนี้นะคะไม่ได้เกี่ยวหญ้าเลยเป็นวันแรกที่ไม่ได้เกี่ยวหญ้าเพราะว่าเอาวัวมาที่สวนยางเอาวัวมาเมื่อเช้าเองนะคะ ก็ เพราะว่าวัวเนี่ยจะตกลูกนะคะก็เลยเอามาไว้ใกล้ๆนะคะ โอเคค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมนะคะสวัสดีค่ะ